Night 67 คุณนั้นได้ทำงานกะกลางคืนที่ร้านเบอร์เกอร์แห่งหนึ่ง คุณจะต้องเสิร์ฟออเดอร์และทำตามกฎเพื่อจะได้รอดชีวิตไปให้ได้ ไม่อย่างนั้น 67 จะมาหาคุณ
ตีห้า ตี 5แล้ว แล้วยังไงครับ อุ๊ย
ตีสองไม่ใช่ เที่ยงคืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะก็ตกใจใครโทรมาครับเนี่ยฮัลโหล
Hey, thanks for coming in tonight.
เอ้
I know it's a late one.
ย ดีใจนะที่นายมา คืนนี้
Customer orders show up on the screen on the front counter. They wanted me to show you how things work just in case.
เนี่ย ลูกค้าจะมาใน ข้างหน้า ร้านนะฮะ เดี๋ยวฉันจะโชว์
Alright, let's make a burger.
การทำงานให้ดูนะ
Go grab a patty from the fridge next to the phone.
มาทำเบอร์เกอร์กันดี กว่านะฮะ ไปเก็บไปเก็บ <laughs> ไปเก็บอะไรไปเอาไปหยิบ patty ใน fridge นะฮะใน fridge คืออะไรวะ patty เนี่ยเอาต่อไปก็
Perfect.
ไปเอาย่างเนื้อแล้วอันนี้มันเนื้ออะไรนะ
Just let Amazing.
Alright ต่อไปก็หยิบ
Nice. Now just place the patty on the bun.
เบอร์ เกอร์ใช่ไหมครับบัดดี้ต่อไปก็เอาไป
See the order on the screen?
ใส่กันนะฮะ แล้วก็ไปดูในออเดอร์ในสกรีนอะไรวะ
Take the burger.
what the hell man เอาผักกาดได้ผักกาดต่อไปก็ใส่ชีสเข้าไปนะฮะ
Nice. Now put on the top bun of the burger.
Nice ต่อไปก็ประกบนะประกบ
Congratulations!
Alright, congratulations
You've made your first burger. Just grab a cola.
เยี่ยมไปเลย ครับ Alright แล้วก็ไปหยิบโคลาใน fridge นี่นะฮะ แล้วก็เอาไปให้ลูกค้านะฮะ โอเคครับ
Great work.
อาริกาโตโกไซมัส
Now head to the basement and grab more cheese.
อ๋อฮะไปbasement เพื่อเอาชีสมาเพิ่มกันดีกว่าเดี๋ยวพูดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย <laughs> อือฮึในนี้ก็มีชีสแล้วก็ bun นะแล้วก็ผักกาดเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยทีเดียวเชียว
Now bring it back up and restock.
Alright ใส่ดิใส่
Good stuff. It seems like you're ready to handle the rest of your own now.
Alright
Good luck.
โอเคดูเหมือนนายจะพร้อมแล้วนะ
Bye bye.
โอเค bye
Oh, and also, there's something you should know before you get too settled.
โอ้ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งที่นายควรจะ รู้นะ
There are a few rules you'll need to follow throughout the night,
มัน มีกฎที่นายจะต้อง ทำตามอยู่
and they tend to change at random hours.
และมันก็สามารถเปลี่ยนไป
First one's important though.
ได้ภายในไม่กี่ ชั่วโมง
If that picture next to the front counter ever starts shaking and screaming, 6, 7, you need to get to the basement
ด้วย ฮะ โอเค
fast. And then you just wait there until you don't hear it anymore.
ถ้ารูปเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้ามัน บอกว่า six seven นะฮะให้เรารีบลงไปข้างล่างนะฮะเอ้ยหมายถึงรูปอดีตหรือเปล่าครับ โอเคครับ เราจะต้องหนีผี six seven นะฮะ โอเค ไหนดูดิต้องการเบอร์เกอร์ชีสนะฮะ ชีสเลคเชอร์ไม่ใช่เลคเชอร์มันคือlettuce นะฮะ มันคือ lettuce นะเราเลคเชอร์เนี่ยตอนนั้นมันไม่ถูกต้องเนี่ยเบอร์เกอร์ชีสใช่ไหมครับ โอเคเอาเนื้อก่อนนะฮะเอาเนื้อย่างเข้าไปครับตรงนี้ alright แล้วก็ bun นะ bun นะฮะ ใส่ได้ยังครับผม ใส่ได้ยัง ฮัลโหล Alright alrighty alrighty ขอ lettuce หน่อยนะ lettuce นะฮะผักกาดนะฮะ แล้วก็อดีนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผม เชิญรับไปนะ ลืมใส่ชีส sorry นะครับ sorry โอเคครับ ต่อไปก็ เอาโคล่าไหมโคล่า นานี่โคเรเบอร์เกอร์ชีสและ lettuce เบอร์เกอร์ชีสและ lettuce อ่าฮะ โอเคครับสองอันใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ชีสอย่างเดียว ชีสอย่างเดียวด้วยแม่งเอ้ย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอาริกาโตโกไซมัส อันนี้จะหมดแล้วอ่ะ เชิญครับคุณลูกค้า โอเคครับ lettuce ชีสนะฮะ lettuce ชีสนะฮะ alright มาทำสองอันได้ไหม เออ เราแบบย่างไว้เลยเนี่ย ย่างไว้รอ มานี่ เราย่างไว้เยอะๆเลย มันต้องใช้อยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะ ชีสกับ lettuce นะฮะ ผักกาดแล้วก็ อึบ อึบอึบ อึบ อึบ โอเคครับ ไม่มีไหม้อย่างนี้ก็ดีเลยสิครับ อุ๊ย พอดีมันตกนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เปื้อนนะฮะ ไม่เปื้อน เอาหมดแล้ว ผักหมดอีก เฮ้ย ผักกาดหมด อุ้ย ขอผักกาดหน่อยนะฮะ ผักกาด เติม เติม โอเค สวยฮะ เรียบร้อยฮะ อือหือ เชิญครับ เชิญ โอเค โอเค ทอดไว้เพิ่มก่อน ทอดไว้เพิ่ม อุ๊ย ไฟดับ ต้องไป เปิดทางไหน ออกทางไหนวะเนี่ย ออกไปทางไหนทางนี้เหรอ โอเค สว่างโล่งโจ้งขนาดนี้มันจะน่ากลัวอย่าอะไรกันก่อน อุ๊ย Redstone Power เรียบร้อย หืม เสียงอะไรกันครับเนี่ย โอเคครับ ต้องอะไรครับเนี่ย โคล่านะ โคล่าก่อนนะฮะ เชิญรับโคล่าไปก่อนนะฮะ แล้วก็เบอร์เกอร์ lettuce 2 lettuce ชีส1นะฮะ โอเคครับ ผักกาด2นะฮะ แล้วก็ชีส เรียบร้อยฮะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะฮะ เอามาเติมก่อน เติม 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 เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้ต่างหาก เฮ้ย 6 7 What the hell man โอเคฉันว่าฉัน จะปลอดภัยแล้ว โอเคครับ เติมเติมเติม ย่างเนื้อก่อนย่างเนื้อ เนื้อต้องใช้เยอะ ย่างไปย่างไป ย่างไป เดี๋ยวมันกระดีดกระเด้งกันแล้ววะเนี่ย โอเคทำมันที่พื้นเลยนี่แหละอร่อย อร่อยถูกปาก อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืมปึ๊บโอเคครับอร่อยถูกใจนะฮะคุณลูกค้า ชีสชีสเอ้า ตีหนึ่ง อุ๊ยมีของมาเพิ่มว่ะ tomato โอเค
Alright, it's 1 a.m. You've unlocked Moxie and tomatoes now.
เอาล่ะตีหนึ่งแล้วนาย ได้ปลดล็อก
And yeah, there's a new rule you need to know.
tomato แล้วนะฮะ มะเขือเทศ แล้วก็มีกฎใหม่เข้ามาด้วย
If you hear any weird noises coming from the dumpster outside,
ถ้าเกิดได้ยิน เสียงแปลกๆมาจาก
that's probably 6-7.
ถังขยะข้างนอก
When that happens, you need to make him a cheeseburger.
บางทีนั่นอาจจะเป็น 6-7 นะฮะ <laughs> เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
Just cheese, nothing else.
ก็แค่ ทำแฮมเบอร์เกอร์ใส่ชีสให้เขา
After you've made it, leave it on the counter by the stairs so he can grab it. If you don't, yeah, things won't go too well.
อือฮะ ทำเสร็จก็วางไปตรงข้างหน้านั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ มาหยิบไปเองนะฮะชีส2นะฮะชีส2ชีส2นะฮะชีส2เรียบร้อยชีส2นะฮะชีส2ปึ๊บแล้วก็มะเขือเทศกับผักกาดนะฮะผักกาดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับอาริกาโตโกไซมาเซ เดี๋ยวทำชีสไว้ เผื่อไอ้นั่นมานะฮะ วางไว้ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วฮะ เติมก่อนเติมของเติมของ อุ้ย 6-7 มา ต้องวางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้เหรอ อันนี้เหรอไม่รู้อะวางไว้ก่อนแล้วไปแล้ว อร่อยจัด มองได้ไหมอยาก อุ๊ย เห็นตูด <laughs> เห็นแต่ตูดเหมือนจะ ไปแล้วนะฮะ มาขอมาเติมก่อน ทำพอดีนะเมื่อกี้ โอเคโคล่านะฮะโคล่า มีน้ำอย่างอื่นด้วยน้ำอะไรเนี่ย บล็อก บล็อกบล็อกอะไรวะ บล็อกเสด็จเรียบร้อยแล้วฮะ ทอดไว้ ตีสอง โทรมาอีกแล้ว มีอะไรเพิ่ม โอ้โห มีหัวหอมมาเพิ่ม
2 a.m. already.
ที่สองแล้ว
Available now, but this up at the window.
ถ้าเกิดมีเด็กมาอยู่ตรงหน้าต่าง
They usually don't
อย่าไปเสิร์ฟให้เขา
Help them.
โอเค ถ้าเด็กมาก็ให้อะไรวะ เบสบอลหรืออะไรวะ มันคืออะไร มันบอกว่าถ้าเด็กมาอย่าเมินเขาเหรอ เขาต้องการอะไรก็เอาไปให้เขาอะฮะ ถ้าเกิดไม่แล้วก็ 67 จะจัดการคุณ โอเค เติมของ โอเคครับ โอ้โห สั่งเยอะซะด้วย เฮ้ย เอา อะไรกูไม่ได้จะใส่อย่างนี้แม่งเอ้ย โทเมโอ โทเมโอ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ย onion radish cheese โอเค แล้วก็ onion radish cheese อีกแล้ว อึบอึบชีสเรียบร้อยแล้วฮะ เอ้ย มีไอเด็กมาหรือเปล่า อันนี้มันไอเด็กไหม มันมีลูกบาสอะ มันเอาไว้ให้ไอเด็กหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ จำ ไม่ใช่จำไม่ได้ อ่านไม่ทัน มันเกี่ยวอะไรกับลูกบาสนี่แหละสักอย่างนึงนะ ถ้าจำไม่ผิด เอาเข้าร้านไปดิ
Hey, can I get a basketball?
อุ๊ย
I wanna play.
อุ้ย พอดีเลย ได้เลยเพื่อน เอาไป
Thank you so much.
ขอบคุณมาก
I'm gonna have so much fun with this.
ฉันต้องสนุกกับมันมากแน่ๆเลย อุ๊ย โคล่า2 โอเค ชีส แล้วก็ onion ชีสสเต็ก เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ชีสอะไรวะ ไม่ใช่ชีสดิ เราจะมาเอาอันนี้ต่างหาก อันนี้มันหมด ไอเด็กนี่มันร้องไห้ไปไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> คืออะไร โอเค ช่างมัน ทำชีสก่อน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วฮะ ข้างบน ขนมปัง ด้านบนหมด เติมหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย ทอดเนื้อก่อน เนื้อหมดอีกแล้ว หมดเร็วเหลือเกิน ทอดเท่าไหร่ก็ไม่พอ ชีสกับ tomato เรียบร้อยแล้วฮะ อาริกาโตโกไซมัส โอเค ตีสี่ โทรมาอีกครั้ง โทรมาไม่เบื่อบ้างหรือไง
So now the final hours, and just a heads up, 6-7's gonna come back for more.
แล้ว ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้าย แล้วฉันจะไปแล้ว
He loved what you made last time, so he won't stay away for long.
67 67
We don't know when he'll show up, so keep an eye out.
ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนนะ
And when he does, make sure you pay attention to what he wants.
คอยดูแล้วกัน
Do not give him the wrong order.
ก็ถ้าเกิดเขาสั่งก็ดูออเดอร์ดีๆนะ อย่าให้ออเดอร์ที่ผิดกับเขา Alright pickle มี pickle oh my god แตงกวาแล้วก็ onion onion เอ้ย เราใส่ไปแบบ double double เนื้อ ไม่น่าไปวางไว้ใกล้กันเลย อันนี้ แล้วก็อันนี้ เฮ้ย ชีสไม่มี โอเค โอเค เอ๊ะ ไม่ถูกแล้ว เอาเดี๋ยวเพื่อนเลย ก็ pickle what the hell เนื้อหมด เนื้อหมด เนื้อหมดนะ pickle แล้วก็ onion ไง ไม่ถูกตรงไหน เนี่ย ฮะ มันไม่ถูกตรงไหนครับ เนี่ยมีอันนี้ใช่ไหม วางดีๆดีป่ะ วางดีๆ แบบนี้แล้วก็ pickle กูเรียงตามลำดับเลย เรียบร้อยแล้ว เสร็จ แม่งเอ้ย มันไม่ถูกตรงไหนเมื่อกี้ อันนี้หมด คือ โอเค น้ำนะฮะ บล็อก อะไรก็ไม่รู้นะ บล็อกสเลด บล็อกสเลด onion โอนนั่น onion โอนนั่น โอน ใส่ดิใส่ ชีส ชีส มันต้องใส่ตามลำดับหรือยังไงวะ ฮะ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นเลย onion นะ ชีส แล้วก็ pickle โอเค ตามลำดับ ให้มันถูกต้องแบบเป๊ะๆ oh my god โอ้โห เนื้อหมดอีกแล้วไม่ค่อยจะพอ ไม่ค่อยจะพอเลย ไม่เคยจะพอใช่ไหม จัดไปแบบ เต็มถ้วยเต็มจานเลยดีไหมพอไหมอ่ะพอหรือยังอ่ะ ใส่ไปดีเนี่ยอ่ะ ให้กิ้งตกหมดแล้วอ่ะ <laughs> ช่างมัน ช่างมันแล้วกัน อย่ามารวมกันเดี๋ยวมันเสียของนะโอ้ยไอ้นี่หมดอีกแล้ว เฮ้ย ชีสอากาโอเนียน ชีส onion โอเค เอา tomato แบบ tomato หมด เติม โคลา โคลา pickle tomato cheese อ่าฮะ alright alright หมดอีกแล้วขนมปังอ่ะไม่มันหมดเร็วหมด อะไรขนาดนั้นนะเอาเดี๋ยวมันกิ้ง มันกิ้ง อืบ อืบโอเคเหลือ onion tomato เรียบร้อยแล้วฮะ ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนกันทุกคนทุกท่านนะฮะ ตี 5แล้ว แล้วยังไงครับอุ๊ย ฉันอยากจะได้เบอร์เกอร์ พร้อมกับ ทุกอย่างในนั้นเลย และก็เครื่องดื่มทุกอันด้วย ได้เลยครับ ได้เลยครับคุณลูกค้า ผมจะได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ อันนี้ฮะเชิญครับ ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างแล้วก็นี่นะฮะเอาไปเลยครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะฮะ อาริกาโตโกไซมัสึโคลา2 pickle onion cheese เรียบร้อยแล้วฮะ ของหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ขอเติมก่อนเติมก่อนอย่าเพิ่งมีอะไรมานะฮะขออนุญาตเติมของก่อนนะฮะโยนมันมาข้างบนนี่แหละ เติมหรือยัง เติมเลยแล้วกัน หรือยังดีวะไหนเอ้ยโคล่านะฮะโคล่า lettuce โอนั่น onion โอเค เฮ้ยอันนั้นมันหมดอีกแล้วนี่ เรียบร้อย ทอดเนื้อไปเพิ่มดี อ่ะ จบกะเป็นที่เรียบร้อย ฮะคุณรอดมาถึง6 โมงเช้า และตอนนี้คุณสามารถกลับบ้านไปพักได้แล้วขอบคุณที่เล่นเกมนี้ แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับเกมนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่นะ ก็ทำเบอร์เกอร์ไปเรื่อยๆนะ ก็โอเคนะถ้าใครชอบอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย